อ่าก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซียนเหลาเช่นเคยนะครับอ่า วันนี้นะครับเซียนเหลานะครับจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ คู่ อตาลันต้านะครับพบกับ เอ เอส โรม่านะครับ อ่า คู่นี้นะครับเตะกันในเวลาสามทุ่มนะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับอตาลันต้านะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ถ้าดูกันเฉพาะกับนะครับในเกมในลีกอย่างเดียว นะครับ ต้องบอกว่าพวกเขากำลังอยู่ใน ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับ และเกมในลีกสิบเกมหลังสุดนะครับ ไม่แพ้ใครมาเลย และเก็บชัยไม่ได้ถึง แปด เกมด้วยกันนะครับ ขณะ แถมยังนะครับ ชนะรวดมาในลีกนะครับ ได้ถึงหกเกมติดต่อกันอีกด้วยนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับ เอ เอส โรม่านะครับ ผลงานโดยภาพรวมนะครับ ในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูคาดหวังอะไรได้ยากมากนะครับ เพราะเกมในลีกสิบเกมหลังสุดนะครับ เป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับ และแพ้ไปถึงห้าเกมด้วยกัน เกมและเกมนี้นะครับ เอ เอส โรม่านะครับ เอพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีม ในกลุ่มนะครับ หัวตารางของลีกอย่างอตาลันต้านะครับ ก็ต้องบอกว่า ดูเป็นงานที่หนักแน่นอนนะครับ เพราะถ้าเทียบกันดูจากในเรื่องของฟอร์มภาพรวมนะครับ กับเกมในลีกช่วงหลังของสองทีมนี้กันดู ต้องบอกว่าอตาลันต้านะครับ ที่เครื่องกำลัง ร้อน มาอย่างต่อเนื่องนั้นนะครับ พวกเขา ดูดีกว่า ทางด้านทีมเยือนนะครับ ที่ฟอร์มในลีกช่วงหลังนะครับ ยังดูเอาแน่เอานอน ได้ยากอยู่นะครับ อ่า บวกกับ เกมนี้นะครับ สภาพความพร้อมนะครับ ของของทีมภาพ ของทีมนะครับ ภาพรวมอตาลันต้าเองพวกเขานะครับ ก็ค่อนข้างดู ดีกว่าเช่นเดียวกันนะครับ ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านนะครับอตาลันต้านะครับ จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บสามแต้มได้ในเกมนี้นะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่า เกมนี้นะครับ เห็นควรเลือกเชียร์นะครับอตาลันต้านะครับ เหมาะสมกว่านะครับ อ่า ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับอตาลันต้านะครับ ถ้าดูกันเฉพาะกับเกมในลีกต้องบอกว่าอตาลันต้าเองพวกเขา กำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับ เกมในลีก สิบเกมหลังสุดนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับ แม้ว่าเป็นทีมใหญ่ด้วยกัน แต่ฟอร์มในลีกช่วงหลังนะครับ ยังดูเอาแน่เอานอนนะครับ กับพวกเขาได้ยากมาก เกมนี้เชื่อว่าอตาลันต้านะครับ ที่ทำ ที่เครื่องกำลังร้อนนะครับ ได้ที่น่าจะเปิดบ้านเก็บชัยมาได้ ในลีกนะครับ เป็นเกมนัดที่เจ็ดติดต่อกันได้นะครับ อ่า ก็ขอฝากเชียร์ไว้ด้วยครับ อาตาลันต้านะครับ คืนนี้นะครับ ชนะแน่นอนนะครับ เซียนเหลารับประกันเลยนะครับ อ่า นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เซียนเหลาขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ